ไอ้หนู หนูไอ้นี่ เอาลุงให้มะม่วงเอาไปกิน
อุ๊ยตายเดี๋ยวขอดมนิดนึง
ลองชิมดูดิ
หอมหอม
ค่ะ
ไม่เคยเข้าใจอะไรสักที
แบ่งรอยยิ้ม แบ่งความรักเปิดประตูหัวใจโดยไม่มีใครมากัน ให้ใจและใจแบ่งกัน
ยิ่งให้ ยิ่งใกล้ ยิ่งผูกพัน